ทีนี้ใน ระเบียบข้อ ยี่สิบหก ของระเบียบคณะกรรม ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบเขากำหนดเอาไว้แบบนี้นะครับ ในข้อ ยี่สิบหก เนี่ย คณะกรรมการซื้อหรือจ้างตามข้อ ยี่สิบห้า แต่ละคณะเนี่ยให้ประกอบไปด้วยประธานกรรมการหนึ่งคน และกรรมการอย่างน้อยสองคนนะครับอาอาจจะมากกว่าสองก็ได้แต่น้อยกว่าไม่ได้นะครับ ซึ่งแต่งตั้งจากใครบ้างแต่งตั้งจากข้าราชการก็ได้ลูกจ้างประจำก็ได้พนักงานราชการพนักงานมหาวิทยาลัยพนักงานของรัฐหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่นก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะต้องคำนึงถึงลักษณะหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ยเป็นสำคัญนะครับวรรคที่สองในกรณีจำเป็นเนี่ยเพื่อประโยชน์ของหน่วยงานของรัฐ จะแต่งตั้งบุคคลอื่นร่วมเป็นกรรมการด้วยก็ได้นะครับไม่ห้ามที่จะแต่งตั้งบุคคลอื่นมาเป็นกรรมการแต่ มีข้อแม้มีข้อยกเว้นนะครับว่าแต่จำนวนกรรมการที่เป็นบุคคลอื่นนั้นเนี่ยจะต้องไม่มากกว่าจำนวนกรรมการตามวรรคหนึ่งก็คือกรรมการ จะมากกว่ากรรมการสามคนนั้นไม่ได้นะครับแต่งตั้งบุคคลภายนอกได้ถ้ามีความจำเป็นนะครับวรรคที่สามในการซื้อหรือจ้างครั้งเดียวกันห้ามแต่งตั้งผู้ที่เป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรรมการพิจารณาผลการตรวจสอบราคา หรือกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีการคัดเลือกเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ ก็คือถ้าแต่งตั้งเขาไปเป็น ในการซื้อครั้งนั้นครั้งเดียวกันนะครับถ้าแต่งตั้งไปเป็นกรรมการพิจารณาผลประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้วหรือแต่งตั้งเป็นกรรมการพิจารณาผลการสอบราคาแล้วหรือกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีการคัดเลือกไปแล้วจะแต่งตั้งให้บุคคลคนเดียวกันมาเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุอีกเนี่ยไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับวรรคที่สี่คณะกรรมการซื้อหรือจ้างทุกคณะเนี่ยควรจะแต่งตั้งจากผู้ชำนาญการหรือผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับงานซื้อหรือจ้างนั้นๆเข้าร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับนี่คือหลักเกณฑ์หลักเกณฑ์ในการ แต่งตั้งคณะกรรมการซื้อหรือจ้างนะครับ ตรงนี้เป็น อย่างน้อยนะครับต้องมีประธานหนึ่งคนกรรมการอย่างน้อยเนี่ยสองคนนะครับ